ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ คลิปนี้เป็นราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าผืนนี้เป็นผ้าป้ายค่ะผ้าผ้าป้ายป้ายมาแล้วก็ติดตะขอนะคะ ค่ะเอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้ค่ะ เป็นผ้าป้ายเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่โดดเด่นบอกคุณแม่ด้วยค่ะนี่ค่ะ เป็นราคาหกร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะ เป็นผ้าป้ายแบบนี้ค่ะ ค่ะอัดผ้ากาวค่ะ ป้ายมาแล้วก็ติดตะขอเอานะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ป้ายมาก็พับเอาแบบนี้ค่ะหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ เป็นมือสองค่ะ ผ้าป้ายค่ะ ค่ะ พร้อมใส่นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ พร้อมใส่ค่ะ รหัสสิบนะคะ ค่ะ เป็นรหัสสิบนะคะ ค่ะ ผ้าป้ายค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่เรียบร้อยค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ค่ะ ผืนนี้ลายดอกมะเขือนะคะ ปากกาต๊อปค่ะ ค่ะ ผืนนี้สวยงามมากค่ะ แต่มีตำหนิอยู่นิดหน่อยนะคะ ค่ะ มีตำหนิอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่ดำๆมองเห็นนะคะ ตะปูเตียงก่อตะปูเตียงหน้าบ้านค่ะ ก่อตะปูเตียงตะแคร่หน้าบ้านค่ะ ค่ะ เป็นลายดอกมะเขือค่ะ เป็นผ้าสามตะกอสวยงามมากค่ะ ผ้านี้ยังสดใสเลยค่ะ สีสดใสใหม่อยู่ค่ะ เพียงแต่กอดตะปูเตียงแต่เขาชุนไว้แหละค่ะ หกร้อยบาทนะคะ เขาชุนเขาชุนเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะให้ช่างปากให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เราไปตัดชุดเดรสชุดแสกเหมือนคุณแม่ก็ได้ค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ตัดเหมือนคุณแม่ใส่ก็ได้นะคะ คุณแม่ก็ตัดผ้าพวกมีตำหนิแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ อากาศมันร้อนคุณแม่ก็เลยเปลี่ยนชุดใส่ค่ะ เมื่อเช้าใส่แบบผ้าไปทำบุญกลับมาค่ะ ค่ะ นี่หกร้อยบาทค่ะ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ผ้าป้ายเหมือนกันค่ะ เป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะ ผ้าป้ายเหมือนผืนช่องทางน้ำไหลนั่นแหละค่ะ ค่ะ รหัสแปดนะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะ ป้ายแล้วก็มาติดตะขอเอาค่ะ รหัสแปดนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ป้ายอย่างนี้ค่ะ ค่ะ มีอัดผ้ากาวค่ะ ป้ายมาแล้วก็ติดตะขอเอาค่ะ ค่ะเรา เราเลื่อนได้ค่ะ ค่ะรหัสแปดนะคะหกร้อยบาทค่ะเป็นลายนางงามค่ะสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะพร้อมใส่ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะพร้อมใส่นะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะไม่ไปต่อไปลองจากพ่อค้าคนกลางนะคะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ แล้วก็มา ผ่านการซักรีดแล้วก็เอามาลงสู่ทางช่อง YouTube ของเรานะคะแพร่ภาพให้ท่านพี่น้องได้ดูนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะลายนี้นะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นลายลูกแก้วนะคะแต่มีตำหนินะคะ นี่ก็หกร้อยบาทค่ะลายลูกแก้วค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะมีตำหนินะคะ ค่ะนี่ก็เกาะตะปูเตียงหน้าบ้านค่ะตะปูเตียงเนี่ยค่ะ ทำลายผ้าไหมกันเก่งมากเลยค่ะไปให้ช่างเข้าปากให้ก็ได้ค่ะมีแผลหนึ่งนะคะ ค่ะแต่เป็นลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายลูกแก้วนะคะ ยกขีดห้าตะกอลายลูกแก้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ลายร้อยดาวค่ะมันเป็นสีธรรมชาติค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะเสียดายมากเลยถ้าราคาไม่ ไม่กอดตะปูเตียงนะ ราคาไม่อยู่ราคานี้ค่ะเพราะว่ามันเป็น ค่ะเป็นผ้ายกขีดค่ะ ค่ะลายร้อยดาวค่ะหกร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดกางเกงก็ได้ค่ะตัดชุดแสกเหมือนคุณแม่ก็ได้ค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ สวยมากค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะเป็นยกขีดลายลูกแก้วนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทนะคะเป็นสีค้ำๆสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะแต่ว่าหน้าไม่ค่อยกว้างค่ะเป็นหน้าแคบนิดหนึ่งนะคะ ค่ะความยาวจะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ
เมื่อใดเดียวมึงไปตากแห้ง ไป
ค่ะเมตรเจ็ดสิบนะคะ
นี่
ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสีเม็ดมะขามเข้มค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหน้าไม่ค่อยกว้างนะคะผ้าผืนนี้นะคะเมตรเจ็ดสิบนะคะ ค่ะเราจะบอกความกว้างความยาวไปด้วยค่ะความยาวไม่ค่อยยาวนะคะผืนไม่ค่อยใหญ่นะคะ เจ้าของผ้าตัวเล็กค่ะ เจ้าของผ้าใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ค่ะเขาก็เลยทำทำใส่เขาเองค่ะเขาไม่ได้ใส่ทำขายเขาบอก แต่เราไปหาซื้อผ้ามือสองเขาก็ขายให้ค่ะ ค่ะนี่ก็หางกระรอกค่ะหางกระรอกลุยซีมนะคะ ค่ะรหัสสิบค่ะหางกระรอกลุยซีมนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะเป็นมานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะหกร้อยบาทค่ะ สวยมากค่ะหกร้อยบาทค่ะ หางกระรอกลุยซีมหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันเขาเรียกว่าหางกระรอกค่ะ ค่ะผ้าหางกระรอกแต่เขาเรียกว่าลายลุยซีมค่ะ ไม่มีตำหนินะคะพวกนี้ค่ะไม่มีตำหนิตัดกางเกงก็สวยค่ะ ตัดเสื้อคลุมชุดเดทชุดแสกก็งามค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นผ้าเป็นตัดเป็นป้าย ป้ายมาแล้วก็ค่ะนี่ก็สวยนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะป้ายมาแล้วก็ตะขอค่ะตะขอเกาะเลยนะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ ค่ะมีตะขอในตัวนะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ผ้าผืนนี้ไม่ได้แปรรูปไปไหนนะคะเขาจะใส่แต่ตะขอป้ายมาเลยค่ะเขาไม่ได้ตัดเขาไม่ได้ เขาไม่ได้กรรไกรหนีบทิ้งนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ เอวสามเอ็ดสามสองใส่ได้นะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
ไปเอา